อืม
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับอยู่กับผม Kuroichi ตอนนี้
คุโรอิกับ
เราจะมา เล่นเกม อีเวนต์เพื่อจะมากวนเพื่อน
อีเวด
ใช่ไหมคุณแม็ก
ใช่ครับ
ส่วนคุณ
แม่แล้ว
FNW หรือเรียกง่ายๆคือคุณปั้นเขาก็จะมากวนเพื่อนเราเหมือนกันนะครับ
<laughs>
แต่
ข้าวสุดก่อน
ผมว่าเราเล่นกันปกติดีกว่าเดี๋ยวเขาว่าผล
เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคน
ไม่อยากโดนว่านะครับ
เอ้า คนมันมาเยอะเกิน โอ้โห
สวัสดีครับ
ดีครับทุกคน
น้องๆฮ่า <laughs> ไปแล้วจ้า เอ้าเขาล้มไปแล้วนะครับ <laughs> เด็ก
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
จัดไปเลยน้อง <laughs> ต้องเสียงต่ำด้วย
ไหน
เสียงอะไรอ่ะ
อยู่แถวไหนจ้ะ
เย้
อยู่แถวไหน
<laughs> ฮ่า
เออมันเต็มอ่ะพวก
อ้าวทำไงดี
เขา
โอ้แย่อะ
พวก
ปังเข้ามาได้คนเดียว
โอ้ เว้ยเอ้ยเว้ยเย้ปั้นแล้วเย้ปั้นละปั้นปั้น
เดอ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  ต้องแย่งกันเข้านะเพราะว่าน้องๆน้องๆเขาใจนี้ด้วยน้องๆเขาแย่งกันเข้า
ไหนว่าเขามี
For the greater good, ma'am.
ผ่านอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเขาหัก
It was for the greater good, ma'am.
ช่วยไม่ได้เพราะว่ามีน้องๆเขาเข้าด้วยไง
เดี๋ยวเขาหาเซิร์ฟน้อยให้เขาบอก
เหรอดี
เออ อ่าตายแล้ว เดินเป็นบล็อกเลย
หน้าเหลี่ยมเลย
ขอบคุณข้าว
เออตามจริงนะเขาก็เรียกผมว่าไมค์กาก
กูดิ มันมีคนมาเรียกว่ามึงเรียกว่าไง
เขาเรียก
มันคนมันละ
เขาเรียกผมว่าไมค์กากนะครับ
ไม่กะอ๋อ ตัวนี้นะครับทุกคนเซิร์ฟแม่งโคตรอย่าง
ไม่ใช่ไมค์กากผม เขาเรียกผมว่าไมค์กาก
เซิร์ฟแม่งโอ้โหอาจเรียบร้อยตาย <laughs> โดนเป็นบล็อกเลย
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยตาย
เอาแล้วนะวิชั่น
เมื่อกี้ถ้าตายแม่ง
ถึงเวลาต้อง เล่นแบบปกติอะมั้ง <laughs> ก็นี่เล่นปกติแล้วนะ
ทุกคน ทุกคน เดี๋ยวนะ เอาเนี่ยไง
สวัสดีไพโล
โอ้โห ไหนไหนไหน
ว้า ตอนนี้เขาเป็นไงมั่นคุณปอง หรือคุณเอฟคุณแม็ก
สภาพผมตอนนี้ ดูซื้อเขาอยู่นะครับ
เป็นไงมั่นครับ
นี่ไง <laughs> นั่นไงกูว่าแล้ว มาเจอมึงแล้ว
ฮะหนอนนี้ เขินนะเนี่ย
มันรู้มันรู้แล้ว
เราเขินนะเนี่ยไปแล้ว โอ้แหลกนะ
อุ้ยโคโค่นทีมันเซิร์ฟมันเต็มจังหวะ
ว้า
โกโจครับแล้วนี้ขอรับสายก่อน
เฮ้ยตึ๊บฮ่า จะไปแบบนี้โอ้ยไม่ เอาล่ะ ลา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  อันนี้นะเลยโคเรโคเรนะ ฮาติปานะ เฮเฮโครุ พูดอะไรวะเนี่ย
พูดได้แย่มาก
ฮ่าฮ่า ทำไมอ่ะคุณโอนี่จัน โอ้คุณ SW เขาไม่เล่นเลยอ่ะคุณปั้น
ไม่คิดว่าเล่นอยู่
เห็น สวัสดีโอนิจันอยู่ข้างหลังผมเลย
เกลียดเลย
มันอยู่ข้างหลังเขาต่างหากไม่ใช่เรา ไม่อยู่แล้ว เป็นไงครับเป็นไงมั่นคุณปอน หรือคุณแม็ก
ไม่อยู่ ไม่อยู่
เมื่อกี้ เมื่อกี้กูบอกเขาไปว่าเข้าไม่ได้ไอ้เหี้ยเขาอย่างกำลังดีให้อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยกูงงเลย
โอ้แย่อะ
ฮะ
โอ้แย่จัง ไม่เป็นไร
เขาบอกว่าเดี๋ยวกำลังรี รอแป๊บนึงเขาบอก
มีตัวพวกกูหกตัวป่ะมั้ง
งั้นเหรอ
ตอนนี้เดินตามไอ้ทอมมี่อยู่
เออ ขอร้องละคุณปอนอย่าให้ผมได้ยินเสียงเขาเลยขอร้อง รู้สึกว่ากดดัน
กดดันเหรอ
ใช่สิ
เฮ้ยกูอยากถ่ายไลฟ์สดอะไอ้เหี้ยไทยไลฟ์สด
มาเลย ฮ่าฮ่า มาดิ
ไอ้หมดเลย
ไม่เอาไม่ใช่วันนี้
ทำไม เดี๋ยวมันรู้ว่ามีมึงด้วย
เดี๋ยวเขารู้ว่าผลจะทำอะไรนะ <laughs> เออแค่อัดคลิปอะไรหน่อยหน่อยเองนะ
เออ ได้หน่อยนะเฮ้ยมันนานจังอะ
เยาเยาเยา อ่ะ
เสียงไอ้ทอมมี่
เออ ไม่ใช่วันนี้ผมจะไม่เป็นโครงกระดูก นี่มันนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครูแม็กจำแมปนี้ได้ไหม
จำแบบนี้ได้
อาร์เซนอล
ไอ้เนี่ยแหละ
อาร์เซนอล
โคตรงงเลย
ใช่ไหม จำได้ใช่ไหมอาร์เซนอล
นี่แหละ จำได้
มันคือแมปในอาร์เซนอล
แบบเนี้ย อยู่ดีๆใช่ปะอยู่ดีๆใช่ปะกูกระโดดโคตรสูงอ่ะ
มันเป็นแมปที่ผมรักมากเลยในอาร์เซนอล
อาร์เซนอลจริงๆครับ เฮ้ยมาแล้วละ มันเต็มอ่ะ
เนี่ย
ชุบไปแค่คนเองปกติชุบได้ตั้ง สามคน
เออ
คนไหนที่เขาไลฟ์สดอ่ะ
แต่นี่ชุบน้อย
ตอบ
อ้าวมี
อ้า
ไม่ คนไหนอ่ะ นี่ฮัลโหล
ผมฟ้า ผมฟ้าอยู่คนเดียว
ไอ
ให้ดีครับ
สอง
อะ
เนื้ออีกแบบ
นี่เหรอ
บ้านหญิงบ้านตัว
เนี่ยนะ กระโดดไปสองดองอยู่เนี่ย
เฮ้ยมีคนเกย์มีคนเกย์ ไอ้ปันไอ้ปันนี่ไอ้ปันไอ้ปัน
โอเค
ไอ้ปั้นเร็ว
กูเห็นไอ้ปัน stream ด้วย
อ้อเจ็บไม่ดีแล้ว
ตาก็กลัวแล้ว ยังอยากใส่
ทำไมมันเร็วจังวะเอ้าชิบหายละ
โน
โอ้โอ้
ใครจะโลก
โน
ม่วงเป็นน้อย
เดี๋ยวมันบอกมึงด้วยมันบอกมึงด้วย ไอ้ปั้น
บอกว่า
ระวังด้วยระวังด้วยอย่างเงี้ย มันบอกเงี้ย
ไม่ส่งไว้ พระเจ้า พระเจ้าแห่งการหลกติ๊กแต๊ก
ที่สี่ครับ
โอ้ย
ครับผม
ไม่อ่ะแบบนี้ก็ไม่รอดนะเพราะว่ามันหนามึกมาก
วิ่งผ่านไปผ่านมา
ไม่พอนะ ไอ้เหี้ยตัวนี้ไม่โคตรวิ่งเร็วด้วย
ไอ้นั่นออกยัง
สอรี่มาดาม
ไม่ได้อยู่ในไลฟ์ไม่เห็นในไลฟ์แต่เห็นในเกม
ขอโทษนะมาดาม
เกม
ไอ้ปันกำลังยืนแองแหวง
ว่าอย่างไรท่านกราบ
มันไม่แปลกหรอกที่จะไม่รอดเพราะว่าเขาบักขนาดนี้
ทำไมมันเข้านานจังอะครับ
โอ้ย 500
โอ้โอ้โอ้ทำไมผมบักเนี่ย ผมบักอ่ะ
จากชื่อน่ะอาเหรอนะอานะอาใช่ไหม
ผมบัก ผมบ้าก็มองไม่เห็นอะไรเลย
ข้าว ด้วย
ครูปั้นครูปอนช่วยผมด้วยผมบั๊ก
ใจก็ไม่บอกหรอก
บั๊กน่าเกลียดมาก
มัน
ก็ใจไปรีไหมเดี๋ยวรี
ผมดูแมปไม่ได้
ได้ เขาจะเจอแล้วเหรอ
เฮ้ยไม่ได้เนี่ยเซิร์ฟ
กูเข้าพันอ่ะ
ซับหรือซุปอ่านไม่ออก
ปัดไม่ออก
มันเข้านานจังอ่ะ
กูเข้าพันกูเข้าแค่ไปดู
เซิร์ฟธรรมดามีนะ มีโทเค็นให้เก็บ
เขาอยู่ไหน จะออก
ดาวสิ
หน้าด้วย แต่บ้านเราบุกมาเขาอยู่ตรงไหน
ว่า ตอนนี้อ่ะเขาอยู่ตรงนั่นอ่ะ
เนี่ย
อยู่ใกล้ไอ้เปล่า
โทเค็นให้เก็บไหมเผื่อจะมี
ตรงเหมือนคล้ายตรงนั้นแหละไอ้ตรงที่เป็นเหมือนคล้ายเป็นเหมือน
ต้องเก็บ
นี่เหรอ
ลานเป็นสิ่ง
ดีเถอะหรือว่าก็ได้คุณโจ๋ย
โอ้โห
เนี่ย
มีให้
แค่แบบ
มาดิ
เนี่ยคนเนี้ยอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ได้เลยเดี๋ยวข้ารอให้
ว้าว ไม่
ปวดรอก่อน
ไม่ โอ้โหไปแล้วไม่จริง
มีคนต้องการความช่วยเหลือ
ไม่หรอก
อยู่ข้างบน
เออเออ
หวัสดีป้าเอาของมาให้
คนไหน
เออ
ป้าเอาของมาให้อ่ะ
เอามาใกล้เราเอง นะที่
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วหน่อย เฮ้ยแล้วตลาดซิ
ไอเดอูยาจะเพจะได้ไฟ อีจู
ชอบมากเลยอ่ะ
เที่ยวเดิน
นั่นแหละคนนั่นแหละ
จะไป
ได้เดี๋ยวต้องรีให้
โอเคที่ fucking bay โอเคไม่ไม่จริงไม่
อีกแป๊บนึง
ผมผมผมเผลอพูดขยะพูดจริง
โหถ้ารอก่อน
กูพักยังโคตรนานเลยอ่ะ
อย่ารีบไม่มีใครว่างแล้ว
มันยูทูบใจเย็นนะยูทูบเราคุยกันได้แล้วมันคือบักกิ้นบักเก็นบักเก็นบักเก็น
มาเก็ตบางครั้งอ่ะไอ้เหี้ย
มันคือบักมันคือบักเก็นนะมันคือบักเก็น จริง
เฮ้ยถ้าเขารีแล้วเองต้องรีบกดเลยอยู่กูรีบตามไปด้วย
ว้าย
บอกด้วยแล้วกันว่าเขาดีตรง
เขาบอกแล้วครับ2 วันครบ
ไม่อยู่แล้วจ้า
โอ้2 วัน
<laughs>
หัวหลุกแล้วหนึ่ง
เขาอยู่ไหนกูจะตามมัน
อ้าวผมเมื่อวานแสดงว่า
อย่าพูดมากับเขา
อ๋อแสดงว่าเมื่อวานไม่ได้มาใช่ไหม
ไม่ใช่
เพราะเมื่อวานเปิดไปแล้ว
ต้องเซ
หน้ากากเจ
ดี
ถ้าหน้าตาเกย์
กับห้องยา
อีก
ถ้าหน้าตาเกย์
โอเค
เอง
กูอยากไลฟ์สดใน แต่กูผู้ติดตาม1,000อ่ะ
ไปแอบมองเราก่อน
เอ้ยเสียเมาส์ดังหน่อย
ไปแอบมองเราเนี่ย
กูต้องการมากเลยอ่ะกูอยากได้โน้ตบุ๊กอ่ะกูว่าจะเล่นเก่งอ่ะ
เฮ้ยใครขับรถมายิงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋
เดี๋ยวรีเดี๋ยวรีนึง
ไป
ยวเขากำลังมีอยู่แป๊บนึงเขาบอก
เขาเรียกตอนไหนบอกด้วย
อุ้ยแคนดี้สวบ มันจะกิน
เขาหลบเก่งจังวะ
เขาเล่นน้ำก็ได้
อ่าเรียบร้อยแล้วโดนไปแล้วคนหนึ่ง
ได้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 พี่เดี๋ยวขอ ไม่แบบพี่ยังไงเหรอพอแล้วแล้วใจมาเลย
โอ้โห
ไป
โอ้โห
พี่จะเปลี่ยนเสื้อเหรอ
วันนี้ไปด้วย
โอ้โห โอ้โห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 โอ้ย
เดี๋ยวรีเซิร์ฟให้
อืม
เดี๋ยวเขาว่ารีเซิร์ฟให้
ออกตรงไหน ปัดระบบทิ้งเลย
ปาระเบิดทิ้งเลย
ออกเกมไหม
เพื่อนมึงใช่ไหมเนี่ย
follow ใน
ชื่ออะไร
follow ใน Roblox แล้ว มันจะมีคำขึ้นคำว่าจอย
เอาหัว
ขอเรียกเขาว่า PS แล้วกัน จะไม่ใช้นะ เราจะไม่พูดนานจริง บอกไปกี่คันแล้ว
ไม่ทัน เคยอุ้ม อ้าวจริงอ่ะ
ต้องเรียก
พี่เปิด
ต้องเรียกชื่อว่า PS
เฮ้ยเขากำลังออกเกมแล้วรีเซิร์ฟอยู่
ไปไป
โอเคโอเคโอเคออกออกออก
รีบตามตามเลย
เล่นเลย
รีบเข้าเร็ว
น่าพอแล้วมันด้วย
ได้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 
เดี๋ยวเขากำลังรีเขากำลังรีอยู่
จะจอเข้าเล่นดีไหม
ที่กูมีกระดาษ
จอเซิร์ฟน้อยอ่ะ
ตื่นใจ
รออยู่จอยตาม
เขาไม่รู้หรอกว่ากากเขาไม่รู้หรอกว่ากากของเขาอยู่
เขากำลังจอยเขากำลังจอยคนอื่นอยู่เขาจอยคนอื่นอยู่
ใกล้
ไปก่อน เบคอนเบคอนเร็วเร็วจอยจอยจอยเพื่อนไปจอยเพื่อนไป
มาแล้ว
ไปที่เบคอนนะไปที่เบคอนละจอย
จอยไปแล้ว
เพื่อนเบคอนละ ไหนนะ
เขาจะงงหรือเปล่าวะ
กูได้ไปกูได้ไปกูได้กูได้
มาว่า
ว้า
ขอ
เข้าทัน
อนุญาตท่านผู้ชมนะครับ
ทัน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 
กูอยู่หนึ่ง
ทันทันทันไอ้เหี้ย
กูกูอยู่แถวหนึ่ง
เขามีไม่ตามมามามา
ขอบคุณว่าขอบคุณนะที่ทำใจ
ไอ้เหี้ยกูอยู่แถวหนึ่ง
ตามครับทุกคนผมไม่กินติดตามเพราะผมกำลังดูคุณอยู่นะครับ
ไอ้เหี้ยกูเข้าไม่ทันตอนนี้อยู่แถวหนึ่งอยู่
ครับ
ที่ลังยืนเดี๋ยว
ปอนค้างไปแล้ว
ขอไอ้เหี้ยคันนี้
ปอนค้างไปแล้วอะ
ว้าว ว้าย
คุณปอนเขาค้างไปแล้ว
เข้าไม่ทันแล้ว
คุณแม็กเขาค้างไปแล้วอ่ะส่วนคุณป้านเขาเข้าไม่ทัน
ทัน
อ้าวค่ะตอนนี้เพื่อนเราเข้าทางกันหมดนะครับ
เอ้าไม่ได้ค้างไม่ได้ค้าง
เหี้ย
ใช่เขาให้แล้วค่ะ คนที่อยู่ในเซิร์ฟ
ไอ้เบ้
ก็ได้
โอ้เชียว
ไปแล้ว นี่เขาหน่อยใครก็ได้ชุบหน่อยชุบหน่อยกูจะตาย
ขอโทษด้วยนะเพื่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
นี่นี่นี่ด้านหลังด้านหลังกู ไอสัตว์เอ้ยคนนั้นไม่ช่วยเออโอเคได้เดี๋ยวรอกูนี่
ใครได้ช่วยคุณใครก็ได้ช่วยคุณม่วนก่อน
กูอยู่นี่
แซ่บแซ่บ
กูอยู่นี่
ป้า
เอาช่วยมึงช่วยมึง
ผมไม่รอด
กูช่วยใครวะ
เลยไปกันแน่
ตายแล้ว
นิว
ตายแล้วตายแล้ว
ขออนุญาตท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอตัดจบแบบละครไทย